โอ้ ปลาซิวนะเจ้า
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่เป็นแขกรับเชิญอีกแล้ว เมื่อเช้ายายเขียวโทรมาชวนบอกว่าวันนี้เราจะไปซ่อนกันนะ เออใช่ คราวที่แล้วเรามีนัดว่าจะไปซ่อนกัน เอ๊ะ แต่ว่าทุกคนอาจจะงงซ่อนคือซ่อนอะไร ซ่อนแอบเหรอ ไม่ใช่จ้า ซ่อนในที่นี้ก็คือซ่อนแซะ หรือว่าตักปลาด้วยแซะนั่นเอง ป่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถออกบ้านมาแล้วนะทุกคน ดูวิวข้างทางประมาณนี้เลย สวยไหมคะ ชาวบ้านก็ไถนาแล้วนะทุกคน เตรียมทำนารอบสองกันค่ะ แต่ก็ดีใจนะ จะได้มีวิวสวยๆ ถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน ขับมาไม่นานประมาณ 2 กิโลก็ถึงแล้ว นาผืนนี้แหละทุกคน คราวที่แล้วแม่กับยายเขียวพากันมาซ่อนตรงนี้แหละ ได้ปลาเยอะเลย แต่เอ๊ะ ยายเขียวอยู่ไหน เราต้องไปตามหายายเขียวก่อน ข้างนาผืนนี้ก็จะเป็นสวนของยายเขียว ป่ะ ไปตามหายายเขียวกัน เห็นแต่รถคนไร้วี่แวว จุกรู จุกรู ส่งซิกก่อน กลัวหมากัด ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> กล้วยเขากำลังออกทุกคน เยอะด้วยนะ แล้วหมาที่แกเลี้ยงก็แสนรู้นะ ชื่อเจ้าหมอกตัวขาวๆ โอ้โห แหย่มไม่ได้เลยนะจ๊ะ เดินไม่เท่าไหร่ก็เมื่อยขาซะละ ไอ้เราก็ไม่น่าจอดรถไว้ไกลเลยเนาะ ป่ะ เดินชมกันไปเรื่อยๆ ทุกคน โห ดูบ่อปลาบ่อนี้ โอ้โห จะเยอะอะไรปานนั้น และที่ไปหาปลามานะทุกคน แกไม่ได้เอามากินนะ เอามาปล่อยไว้ในสระนี้เลยจ้า
นู่นทุกคน เสื้อแดงๆ ป้าแม่เขียว
แกเอิ้นบอกมาว่าให้เราไปก่อน แกรดน้ำผักอยู่ ป่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแกปลูกผักอะไร คาดว่าไปซ่อนก็คงจะสายแล้วแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้อากาศหนาว เป็นตาเอาไปแกงเนาะ ขยันจริงๆ ขนาดรอบคันสระปลูกทุกอย่างที่กินได้ขายได้เลยนะทุกคน ที่เห็นก็คือต้นมัน 5 นาที ตรงนี้น่าจะเป็นต้นถั่วดินแล้วก็ถั่วฝักยาวนะทุกคน ดูสิ ดอกแคแดงก็มี แกจะเก็บสดๆ จากสวนนี่แหละไปขายทุกเช้าเลย จานละ 5 บาท 10 บาทเอง ชาวบ้านที่นี่ก็ไม่ได้ขายผักแพงนะทุกคน เป็นผักปลอดสารพิษอีกด้วยนะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่ไม่รู้ว่าเอาพลังมาจากไหน ขยันไม่เคยอยู่นิ่งเลย ระหว่างที่รอยายเขียว ปะ แม่จะพาไปดูบ่อปลากันดีกว่า เห็นปลาแหวกว่ายแล้วมันสดชื่นดี ตอนนี้ก็ได้เวลาลงซ่อนแซะแล้วจ้ะ ให้ยายเขียวลงไปประเดิมก่อนเลย แม่ก็ไม่อยากเอาชีวิตตัวน้อยๆ ของแม่ไปเสี่ยงกับน้ำเย็น เดี๋ยวขอวอร์มร่างกายสักพักก่อนนะ ซ่อนไปรอบเดียว ปลาหมอที่มุดอยู่ในตมนะทุกคน มันกำลังออกมา บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าแซะคืออะไร ซ่อนคืออะไร เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ แซะก็คือเครื่องมือช้อนปลาของภาคเหนือที่ทำมาจากไม้ไผ่ เป็นเครื่องจักสาน ส่วนมากชาวบ้านก็จะสานใช้ในครัวเรือน ไว้เอาไปตักปลาหรือซ่อนปลาในนา เวลาน้ำแห้ง เขาก็จะใช้กันแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะของแซะก็คือ ปากกรอบทรงสามเหลี่ยมกว้าง เอียงหงายทะแยงขึ้น 45 องศา มีด้ามจับที่ยาว 30-50 เซนติเมตร หรือมากกว่านั้นแล้วแต่ขนาดของแซะ ส่วนท้ายของแซะก็จะมีรูปร่างคล้ายตัวยูยกสูงขึ้น เพื่อไว้ขัดแตะเชื่อมกัน ส่วนการสานเขาก็จะสานให้ห่างกันเล็กน้อย เพื่อเวลาตักปลา น้ำจะได้ไหลผ่านได้สะดวก การใช้แซะส่วนใหญ่ของภาคเหนือจะเรียกว่าซ่อนปลา แหล่งหาปลาส่วนใหญ่ที่จะนำแซะไปซ่อนนั้นก็คือ ทุ่งนาในช่วงฤดูทำนา หรือว่าดำนา ซึ่งมีพวกลูกอ๊อด หอย ปูปลาตัวเล็กๆ ให้ได้ซ่อนกันเยอะ การซ่อนแซะก็ยังคงมีให้เห็นในวิถีชีวิตของชาวภาคเหนือ ส่วนมากก็จะเป็นรุ่นแม่ๆ ป้าๆ ที่ชวนกันมาหาปลา เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยจะรู้จักกันแหละค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ายายเขียวได้ปลาเยอะไหม
ได้ปู เอ้ย พุ้นน่ะ
เดินไปเดินมาเจอผักชนิดนี้ค่ะทุกคน ใครรู้จักบ้าง เขาเรียกว่าผักปาบ เอามาแกงหรือเอามานึ่งจิ้มน้ำพริกก็อร่อยดีค่ะ แต่ก่อนถ้ามาซ่อนแซะกับแม่ ก็จะแวะเก็บอยู่บ่อยๆ แม่จะเอาไปแกงใส่ปลาเล็กปลาน้อยที่ซ่อนมาได้เลยค่ะ ถ้ามีแมงตับเต่าหรือแมงละงำ ปลาซิวน้อย แกงใส่กันอร่อยมาก บีบส้มมะกรูดใส่สักเล็กน้อยนะทุกคน โอ้โห เข้ากันสุดๆ ขณะที่พากย์ก็กลืนน้ำลายไปด้วย หิวข้าวขนาด
ปลาสะเด็ดนี่
เจอปูค่ะ ปูหน้านี้นะ มันจะมีความมัน แล้วถ้าเอาไปจี่ ใส่น้ำปลาสักเล็กน้อย เอาข้าวเหนียวจ้ำนะ โอ้ย แม่เอ้ย บอกเลยข้าวหมดติ๊บ และที่เห็นกางมือใส่นี่ก็คือผักพายยักษ์นะทุกคน หรือบางที่ก็จะเรียกว่าผักก้านจอง ใบมันใหญ่มาก เขาจะเอาไปจอ ไปลวกกินกับส้มตำน้ำพริกได้หมด มันก็ดันมีอยู่ต้นเดียวเพนเลอทุกคน ไม่พอกินแม่ก็เลยไม่เก็บจ้ะ พูดถึงข้างคันนาแล้วก็มีของกินเยอะนะทุกคน ไม่ใช่แค่ผักอย่างเดียว ในความฮูปูมันนักขนาด รูปูค่ะ เยอะมาก บ้านแต่ละหลังของปูก็คือติดกันมาก แม่ก็ไม่กล้าจกนะจ๊ะ กลัวค่ะ กลัวมันจะไม่ใช่ปูอย่างเดียว ต้องรอตอนที่ดินแห้งนะ แล้วก็ใช้เสียมขุดเอาดีกว่า ถ้าจะถามว่า รูปูมีเยอะขนาดไหน ก็คือยาวทั้งกิโลเลยค่ะ นั่นๆๆ ยายเขียวได้ปลานิลแล้ว ดูๆ ปลามันออก เห็นปลาออกแบบนี้แม่ก็อดใจไม่ไหว เลยเอาแซะมาซ่อนค่ะ ปรากฏว่าได้ปลาหมอสองตัว ตัวขนาดนี้พอดีจี่ พอดีแกงเลย ตอนนี้แม่ก็ลงมาซ่อนแล้วนะทุกคน ได้แค่นี้แหละค่ะ แม่กะว่าจะไม่เอากลับนะคะ เอาไปปล่อยในหลุมยายเขียวดีกว่า ได้ทั้งปูและปลาหมอตะกับ ปลากระดี่ก็มา ปลาซิวก็มี ตักไปตักมาถังคว่ำซะงั้น เอ้ย ฮานี่บ่เฮ้ย เหลือเท่านี้แหละค่ะทุกคนคะ ดูเอาเหอะ ตอนนี้แดดแรงมากแล้วก็ร้อนมากเลยทุกคน เอาล่ะ แม่ก็จะเอาปลามาปล่อยในบ่อยายเขียว กำลังจะถึงบ่ออยู่แล้วทุกคนเอ้ย แม่พะเลิด <laughs> พะเลิดในที่นี้ก็คือหกล้มนั่นเองจ้ะ กะว่าจะถ่ายซีนปล่อยปลาสวยๆ สักหน่อย ไม่ทันละ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก อ้าว ยายเขียวขึ้นมาแล้ว บ่นบอกว่าอยากกินน้ำ เพราะว่าอากาศมันร้อน เดี๋ยวมาดูว่ายายเขียวได้เยอะขนาดไหน แกบอกว่าเอาปลาขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องเอาแช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะสำลักขี้เปรอะ พอเอาไปจุ่มน้ำออกมาก็หน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้โห ทั้งปลานิล ปลาหมอใหญ่ ปลากระดี่ แมงด้อมหรือแมงตับเต่า เลือกปลาใหญ่ๆ ลงบ่อ หลังจากนั้นก็ได้หมกแล้วล่ะ เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้แม่ก็นำความบันเทิงมาเสิร์ฟ แล้วก็ความรู้เรื่องแซะ อุปกรณ์หาปลาของภาคเหนือ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ถ้าชอบแม่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ดีแค่ไหนที่ได้อยู่